วันนี้เรามาที่เขตกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากพี่สาวของซาชาเขาจะมาจดทะเบียนสมรสกันนะคะ เราก็จะมาเป็นสักขีพยานนะคะ นี่แต่งตัวกันสวยงาม วันนี้มีอีกคู่หนึ่งด้วย ไม่รู้เขามาแต่งแบบ ไม่รู้เขามาจด ทะเบียนหรือว่าเขามา ถ่ายพรีเวดดิ้งนะ แต่คิดว่าเขาน่าจะมาจัดงานเพราะว่าเนี่ยดูดิ เขามีกันเป็นมามากันเป็นธีมอะ
และนี่ก็คือเจ้าสาวของเรานะคะ คนกลางเนี่ยก็คือพี่สาวของซาชานะคะ แล้วก็คนด้านซ้ายก็จะเป็นคุณแม่ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นคุณลุงนะคะ อันนี้ถ่ายรูปก่อนที่จะขึ้นไปจดทะเบียนกันข้างบนนะคะ เขานัดเรา สิบเอ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนิดๆแล้วนะ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นครอบครัวของพี่สาวนะคะ ก็คือจะมี เอ่อลูกสาวคนโต แล้วก็ลูกชายคนกลาง แล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะคะ ก็มีกันห้าคนน่ารักมากเลย ขาสวยกันมากๆเลยอะคนที่เนี่ยหลุยอยากจะขาสวยแบบน้องบ้าง ส่วนมิชาของเราก็คือไม่รอดนะคะ หลับไปก่อนซะแล้ว แบบนี้ยังถือว่าได้ร่วมงานแต่งกันอยู่ไหมคะ อันนี้เราขึ้นมาหน้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปในห้องเสร็จให้ออกอีกประตูนึงนะ ห้ามออกสวนทางมา เพราะว่าก็จะมีคู่บ่าวสาวอีกคู่นึงที่รอจดทะเบียนต่อจากเราเหมือนกัน ก็คือให้เดินตามรูทที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้ พอประตูเปิดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเพลงตือดือดือดือตือดือดือดืออันนี้ก็คือหลุยมิวเสียงในวิดีโอนะ เพื่อหลบลิขสิทธิ์ นั่นแหละก็คือเข้าไปก็จะเป็นเพลงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คนนึงที่เขาจะแบบเหมือน feel ทำหน้าที่เหมือนบาทหลวงอะว่าแบบคุณยอมรับที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบเออตอบตกลงอะไรไป แล้วก็สวมแหวนนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในว่าเป็นยังไง เห็นไหมมันน่ารักมากเลยอ่ะ ก็อันนี้นะคะพอจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอ่อแลกแหวนกันเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาใบทะเบียนสมรสมาให้เรานะคะ แล้วก็จะแบบอวยพรว่าณวันนี้เวลานี้เราสองคนเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ขอให้แบบเอออยู่ด้วยกันไปยามจนแก่เฒ่าอะไรประมาณเนี้ย อะไรทำนอง feel feel เนี้ยแหละซาชาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นแบบเพื่อนๆมาแสดงความยินดีนะคะ เอออย่างที่เห็นตามคลิปนะคะ ก็จะแบบว่ากอดคู่บ่าวสาวร่วมแสดงความยินดีกัน แล้วก็ถือว่าพิธีเช้าจบเสร็จสิ้นนะคะ ต่อไปก็คือเราไปรองานเย็นได้เลย ก็คือมันแตกต่างจากงานไทยมากเธอ คือแบบที่ไทยกว่าจะจดทะเบียนกว่าจะเลี้ยงพระกว่าจะอะไรก็คือเหมือนรู้สึกหลุยส่วนตัวหลุยเองรู้สึกว่ามันกินเวลาชีวิตแบบ เอ่อกินพลังงานชีวิตของคู่บ่าวสาวมาก แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบใส่ชุดแต่งงานแล้วก็มาจดทะเบียนเซ็นทะเบียนสมรสที่เขต แล้วก็เสร็จแล้วช่วงเช้าไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว อันนี้ก็คืองานเย็นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใส่อีกชุดหนึ่งในส่วนของมิชานั้นก็คือยังงงอยู่ว่าที่นี่ที่ไหน ตื่นสถานที่เล็กน้อยนะคะป๊าป๊าก็เลยต้องอุ้ม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงาน ก็คืองานเย็นที่เนี่ยบ่าวสาวไม่ต้องมายืนรอรับแขกนะคะ แบบไม่หมายถึงว่าไม่ต้องมายืนตรง backdrop เพื่อที่จะถ่ายรูปกับแขกในงานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าแขกมาถึงแล้วก็สามารถเข้าไปนั่งที่โต๊ะได้เลย หรือว่าถ่ายรูปตรง backdrop ก่อนได้เลย แล้วก็กินอะไรรองท้องไปก่อนได้เลย มันจะมีที่วางอยู่บนโต๊ะอะทั้งหมดนั้นอะเรียกว่าสลัดนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ สลัดเนื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เป็นสลัดที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากจากบ้านเราหน่อยๆนะ แล้วก็จะแบบมีพวกผลไม้ มีพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารที่มันไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟร้อน เขาก็จะวางไว้ก่อนให้เลย เราจะได้แบบถ้าแขกหิวก็คือกินก่อนได้เลย แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยมีใครกินหรอกถ้าแบบยังมากันไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือมิชาเป็นอะไรเอ่ย เคี้ยวลิ้นแก้เขินหรอหรือว่ายังไง <laughs> ตลกอ่ะ
อ่าบรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วพอแขกเริ่มมาครบก็จะเริ่มเปิดตัวเอ่อคู่บ่าวสาวนะคะ โดยจะเริ่มเปิดตัวที่ เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นเปิดตัวเพื่อนเจ้าสาว แล้วก็ถึงจะเป็นเปิดตัวคู่บ่าวสาวนะคะ
ก็คือเปิดเพลงกันมันมากเลยนะคะ คือหลุยอะฟังภาษารัสเซียยังไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าเพลงมันร้องว่าอะไร แต่ว่าฟังจาก rhythm แล้วรู้สึกว่าเพลงสนุกมาก ก็คือบ่าวสาวคู่นี้เขาเปิดตัวกันก็คือมากันแบบสนุกสนุกกันเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่รัสเซียเนี่ยเขาจะเป็น feel feel นี้ทุกคู่ไหมนะ พอเขาเปิดตัวกันเสร็จปุ๊บก็พิธีกรพูดอะไรไม่รู้อะหลุยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปกิน แล้วก็ระหว่างที่กินเนี่ย ก็จะมีญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายมา เอ่อ มาอวยพร ซึ่งก็คือไม่ได้จะมีประธานในพิธีอะไรเหมือนที่ไทยนะ ก็เขาก็จะสลับ เอ่อ ผู้ใหญ่อวยพรกับการเล่นเกม ซึ่งการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้เป็นการเล่นเกมแบบเล่นเฉยๆนะ เล่นแล้วแจกของ อีกอย่างหนึ่งคือพิธีกร entertain ดีมาก คือหลุยอะไม่เข้าใจภาษารัสเซียหรอก แต่ว่า จาก mood ของงานใน vibe ของงานอะไรเงี้ย มันดูแบบสนุกอะแบบดูก็รู้ว่าพิธีกรเก่ง แล้วก็เขามีโชว์จากศิลปินรัสเซียด้วยนะคะ ซึ่งหลุยก็ไม่รู้จักอีก ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาดังมากขนาดไหน แต่ว่าซาชาก็บอกว่ามีชื่อเสียง มีโยนดอกไม้เหมือนบ้านเรา แล้วก็มี toast จบงานก็เป็นเค้ก ซึ่งซาชาบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าเสียดายหลุยกลับก่อนก็เลยไม่ได้กินนะคะ มันก็คือเมโดวิกที่หลุยชอบมากๆ นั่นแหละที่อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยู่เป็นคนสุดท้ายนะคะ คนนั้นจะได้เงินกลับบ้านไปด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ แต่ก็มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
อันนี้พอมิชากินเสร็จเขาก็เบื่อนะคะ ไม่นั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วก็หลุยก็เลยพาออกมาเดินเล่น แล้วก็มาเห็นว่า อ๋อ เด็กๆเขาอยู่ในห้องนี้กันนี่เอง อันนี้ก็คือห้องของเด็กๆนะคะ แล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่มิชาเริ่มสนิทกับคุณย่าแล้วนะคะ ก็จูงมือคุณย่าเดินไปเลยค่ะ ไปไหนไม่รู้ พากันเดินไปไหนไม่รู้หรือก็ได้แต่เดินตาม เห็นท้องฟ้าแบบนี้อันนี้คือประมาณสองทุ่มแล้วนะ แต่ว่าฟ้ามันยังแบบสว่างเหมือนสี่ห้าโมงอยู่เลย แล้วก็อากาศข้างนอกอากาศดีมากค่ะ ในช่วงเช้าก็จะประมาณสิบสามองศา สิบเอ็ดองศา ตอนกลางวันร้อนๆก็ยี่สิบองศา ซึ่งมันแบบไม่ได้ร้อนมากแล้วในช่วงนี้นะ อันนี้พอกลับเข้ามาในงานอีกทีนึงเขาก็เริ่ม เริ่มเป็นการแบบ สังสรรค์เริ่มเต้นอะไรกันแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาก็จะไปยืนถ่ายรูปที่ backdrop กับแขกที่มางานในช่วงนี้ด้วย ในส่วนของมิชานะคะ ประมาณสามทุ่มกว่าๆเริ่มเริ่มมาเกาะมามาแล้วเริ่มง่วงแล้ว <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศการแต่งงานทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นของคนยาคุสนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คู่อื่นก็อาจจะมีแตกต่างจากนี้ไปบ้าง แต่คิดว่าไม่น่าจะต่างกันเยอะมากเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย